ตีสองแล้ว
มันใส่เกิน
อุ้ย
โอ้ใครปลูก
อู้เต็มเลยว่ะ
อุ้ยใครปลูกวะเนี่ย เฮ้ยของใครเนี่ยโอ้โห เฮ้ยของแก๊งของแก๊งมาเฟียหมดเลยของแก๊ง
อ๋อ
อ้าว
มาเฟียหมดเลย
มือพี่ลั่นไปเองโอ้โอ
เฮ้ยเอาไปยิงเขาทำไมอ่ะเอ้า
้ ไม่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 
ไอ้ตีไม่สงสัยนะทำไมเขาไล่ยิงนะเป็นคนอย่างนี้ไง
มันเดินผ่านพอดีเลยฟัน
อืม
ไม่ครับไม่
เนี่ยปลูกกัญชาไหมตีปลูกกัญชาไหม
สูบ สูบฉีด
ไม่ไม่ไม่ปลูกครับไม่ปลูก
โอ้
ซื้อเอาดีกว่า
โหเขาปลูกสูบกันแบบเต็มที่นะ
สูบแล้วพ่น
เฮ้ย
พ่นอู
นี่ดูครับดูดู
้
มีการสูบที่ถูกต้องแบบนี้ครับ
ไงครับสวัสดีครับ
อู้ ปล่อยลมเย็นนะ
โอ้แอร์แม็กไม่มีเสียงสูบเลยว่ะ
ชิวๆครับชิวๆ ทำไรเกลือ
อู้ สวย
เฮ้ยโอ้
โอ้เพลงแอร์แม็ก
เฮ้ยแบบได้นะ
ชิว
โอ้โหแบบได้นะเพลงนี้
ๆโอ้ชักว่าว
ยักว้าว
โอ้ชักว่าแล้ว
โอ้
โอ้เพลง <laughs> ชิวๆครับ
โอ้ฝนตกว่ะ
ในฝนตกข้างนอกอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยวะ
เออบ้านผมฝนตก
มีมีใบชากี่ใบ
แอร์แม็กทำอะไรเนี่ย
ไอ้ตี
มีอยู่ มีอยู่กี่ใบวะดูก่อน มีอยู่ร้อย
โอ้มีร้อยห้าสิบใบวะ
มีร้อยเจ็ดมีร้อยเจ็ด
มัน
ร้อยห้าสิบนะชิวๆร้อยห้าสิบ
ไม่ชิวครับไม่ชิว
ร้อยห้าสิบใบครับกัญชาตอนนี้เต็มครับเต็มเก้าเก้า
ไอดีพงไอดีไอดีพงศธรผมปั๊มไว้ต้องพันกว่านะ
แอร์แม็ก
แพ็กสูบได้เรื่อยๆโอ้มีใบแต่ไม่ไม่เอามาทำเป็นกัญชามันก็ไม่ได้นะ
โอ้โห
แอร์แม็กฟังเสียงสูบสิ
ไหนสูบสูบสิครับสูบสิ อู้ อู้ โอ้ยมาได้นะ
เข้าปอดเข้าปอดเข้าปอด
เข้าปอดนะ
เกือบแล้วเข้าปอดครับ มีเข้าคอมีเข้าคอมีเข้าคอ
มีดเข้าคอ ชิวชิวอุ้ยพากันชักว่าวนะอุ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเอ้า
โอ้ได้ไง
โอ้ว่างจัดเลย
อู้ว่างมากนะ
แอนแม็กจอยดีเอ็มไหม
ว่างๆก็เล่นว่าวกัน
ฉันไม่เคยจะสนใจ เฮ้ย
โอ้เฮ้ยแบบนี้แบบนี้ผิดผิดวิธี
แบบนั้น เออ
ตอนที่ได้ขอดคำออกมา
สูดเข้าไป
ให้ครับพิมพ์ผิด
เต็มปอด
คือน้องๆแม่ผมตั้งให้อ๋อน้องๆโอเคมาเดี๋ยวครับสวัสดีตึกเกมมิ่งด้วยครับ
มามา
ผมเพิ่งเข้ามาเล่นวันนี้อยู่แก๊งไหนดีอ้าว เออตึก
สามสองหนึ่ง
ตึกลองโหลดมาเล่นด้วยกันดิตึก <laughs> โหลด จี ที เอ ลองโหลดมาเล่นดูเล่นในมือถือได้แล้วนะแบบแบบไม่แหลกเลยไม่ไม่แหลกไม่
อู้เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ
ไม่กระตุกนะ
เอาว่ะ
โอ้โหเข้าคอ เต็มคอนะครับเต็มคอ
แอนแม็กจอยนี่
จะยิงกันนะ โอ้ไม่ได้นะ
ใช่ใช่ใช่เอ็มเลย
<laughs> เอ้ยเอาอ่ะเอ้ยโอ้ย ตึกอะ เปิดเพลงใหม่ๆนะครับเพลงใหม่ๆ
แอนแม็กอยู่ซ่วม
ต้องตั้งลัทธิชักว่าวให้พวกนี้แล้ว ส
โอ้
กินโอ้
สมาคมคนชอบอัพว้าว
สกินเข้าเลยนะ <laughs> โอ้ย
สมาคมคนชอบชักว่าว
ชักว่าวใส่หลังคาครับชิวๆโอ้อะไรกัน
ชิว
<laughs> โอ้มันดูยังไงไม่รู้นะ
โอ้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 
มันเป็นลัทธินะลัทธิ ทำอะไรของพวกเองวะเนี่ย
ๆเกิดยากโอ้
เสียดายโอ้ มันทำอะไรชีวิตจริงเหรอเนี่ย
โอ้
ถ้ามึงอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยทำในชีวิตจริงเหรอ
อุ้ยตก
พี่จอนคืออะไร เพลงเมื่อกี้คนร้องยังอยู่เหรอครับยังอยู่ครับยังอยู่
โอ้แม่งหื่นกามว่ะ
มาเล่นด้วยกันตึกมาเล่นด้วยกัน ยังไม่ไปไหนนะ โอ้ต้องต้องต้องสอนวิธีโหลดผ่านมือถือแล้ว
อุ้ยเอ้า
อ้าว
นะอย่างนี้นะ หลายคนก็ยังทำไม่เป็นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาแทงแทง
เข้าคอ เข้าคอครับเข้าคอ เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้แม็ก
อู
เอา
โอ้
้
อะไรไม่ได้เอ้าไม่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยดู
โอ้
stream ดิเห็นไหมมันเป็นอีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอ่ะ
มันเป็นอีกแล้ว จอพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อู้อะไรกัน
โอ้มีโอ้ดูดคอดูดคออีกแล้ว
มีดมันดูดเห็นไหมคอมันดูดมีดอีกอะ
ไหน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 
เนี่ยพี่แกทำอย่างนี้
มันเป็นยังไงอ่ะ
พี่ทำอย่างนี้เนี่ย
เออ
อ๋อเห็นไหม
อู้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 ไอ้แม็กตายละไอ้แม็กตายละ
เอ้ยแทงไม่ตีเฮ้ยตีมันแทงพี่ว่ะ
ไอ้แม็กก็ดีเอ็มกันอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
เฮ้ยจะตายจะตายเหมือนกันเนี่ย
อ่า
พี่ไปก่อนนะ
สู่สู่กัญชาแล้วสู่ชา เอาเอาเอาติดดาวติดดาวตีพี่ติดดาว
อ๋อติดดาวติดดาว
เอ้า
เอาตาย จับไอ้แม็กเดี๋ยวจับไอ้แม็ก
อู้
จะตีไอ้แม็กอย่า
โอ้ได้ไง
เอ้ย
ตีไอ้แม็ก
กัน ได้ไงครับได้ไงติดดาวได้ไง
อย่าทำแอดแม็กครับอย่าทำแอดเอ้ยอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
เฮ้ยอย่าทำผมอย่าทำผม
อย่าทำว่าอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
เอ้ยนักมวยนักมวยอย่าทำ
อู้ อู้ไอ้ไอ้นี่
เดี๋ยวเข้าคุกนะเข้าคำนี้ไม่อยากอยู่ในคุกเข้าคำนี้
นักมวย
อู้เก็บกัญชาไปหมดแล้วนะโอ้หมดหมดโตหมดแล้ว
อย่ายิงกันไหมครับอย่ายิงกันไหม
โตแล้วนี่โตแล้วของใครเนี่ย โอ้กัญชาโตนะ เรียบร้อย
อู้
อู
โอ้
้
โอ้ชาวว่าว
ทำอะไรเนี่ย อู้ได้นะ คนที่ชื่อแม็กหายไปไหนแล้ว
อู้แบบได้
คนที่ชื่อแม็ก
ทับจอยดีเอ็มหน่อย
ก็มีหลายคนนะครับ ไม่ได้นะติดดาวอยู่ตอนนี้
โอ้ยเชี่ยอะไรนะเชี่ยอะไรนะ
อุ้ยอะไรกันสมาคมคนชอบดู
โอ้โหก็ไม่รู้
อู้หู
โอ
อะไรกันครั้บ จอซีน่าทำอะไรครับเนี่ย
อู้จอห์นซีน่า
<laughs>
โอ้ไฟหมดแล้วไอ้เหี้ย
อู้ของมันขึ้นเลย
อะไรขึ้นเฮ้ย
ของขึ้นเลยนะเห็นแบบนี้ของขึ้นนะ
อู้
<laughs> โอ้มาโกงใส่กันนะ
อู้ อู้
<laughs> โอ้ย
โอ้ไอ้แม็กเขาชอบไอ้แม็กเขาชอบ
ไม่ได้นะ
ไอ้แม็กเสียอาการไอ้แม็กเสียอาการ
เนี่ย <laughs> อุ้ย
นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้เล็กนิดเดียวเอง
โอ้ โอ้เล็งก่อนนะเล็งก่อนนะเล็งก่อน เล็งก่อนครับเล็งก่อน <laughs> stream ตัวแบนอย่างงี้ stream ตัวแบนนะ
กูบินเนี่ยกูบิน
อู้นี่ของผมยาวกว่านะ
ไหนเอ้ยโอ้ทำไมมันเป็นสีขาวอย่างนี้ครับสีขาว
อู้
โอ้หำใหญ่นะหำอุ้ย
โอ้โห
โอ้อะไรเนี่ย โอ้ลืมไปหรือเปล่าเราเราโอ้ยเรา
แพงนะแพงนะ
stream อยู่นะตอนนี้เรา stream อยู่นะไม่ได้นะ <laughs>
อู้
เออ
บินก็บิน
อู้
อืม นั่งล้อมวงนี่นั่งล้อมวงได้ไหม
อู้นั่งอู้นั่งมาเพียบนะ
นั่งสามครับนั่งสามครับนั่งสาม อะไรกันโอ้มันสดเกินนะ
อู้น่ารัก
น่ารักนะเอ้ยต้องถ่ายรูปเก็บไว้แล้วแบบนี้
น่ารักนะ อู้
อู้
แบบได้นะ
ใครเยี่ยวเนี่ยไซโค ไซโคเซอร์กด enter ก่อน น้ำมันพุ่งนะ
อู้
น้ำมันพุ่ง
อะไรกันนั่งนั่งพับเพียบดู
อะไรกันโอ้ไอตีทำอะไรของเอง
ดูจอ นั่งพับเพียบดูจอซีน่าทำนะ
<laughs> อะไรกันเนี่ย ทำอะไรของมัน
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่นั่งกลางอยู่นั่งกลาง
แม็กไหนครับผมอยู่ทำเนียบ
อ้าวโดนยิงไปหนึ่ง
ทำเนียบว่างนะไปยึดได้
อู้
เฮ้ยไอ้ไหนมันยิงไอ้ไหนมันยิง
น้องยิงทำไมอ่ะ
เนี่ยเฮ้ยไอ้ไหนยิงไหมวะ
เออไนท์มันยิงว่ะ เฮ้ยไนท์ยิง
เฮ้ยไม่ได้นะยิงไหม มันข้างนะมันข้างนะนี่ข้างนะข้างแล้วข้างแล้วแบบนี้ เฮ้ยโอ้เอาดอกเอาเอาดอกไม้ตีพี่วะ
เฮ้ยมันต้องมีดว่ะต้องมีดว่ะต้องมีดว่ะ
เข้าคอ
โอ
เอาคอน้อง้บ่าว
โอ้ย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  เอาว่ะ เอาว่ะ
เอาว่ะ
เอ้ย
<laughs> เอามีดเสียบคอนะมีดเสียบคอเฮ้ยใช้ปืนได้ไงนาย
ปืนก็สู้มีดไม่ได้ว่ะ
แทง
เดี๋ยวมาอีกครับเดี๋ยวมาอีก
อุ้ยเดี๋ยวมาอีกโอ้นักเลงนะเดี๋ยวไปเตรียมปืนก่อนไปเตรียมปืนก่อนเดี๋ยวมันมาอีก
โอ้
<laughs> ไปเอาปืนก่อน มันนักเลงเกินไป พี่มาแล้วนาย นี่เขาคอ ไม่ให้ตั้งตัวนะไม่ให้ตั้งตัว เดี๋ยวชุบก่อนนะชุบก่อน มี เอ็ม พี ไฟ นะ มาเลยมาเลย ขาวคอ
เอ็นแม่
อะไร
โอ้ดูกัญชาทำไมครับ
โอ้สูบซาครับสูบซา ชิวๆครับสูบซาเฮ้ย ไม่มีคนยิงว่ะ
เอ้า
เอ้าตี
ไอ้สามร้อยไอ้สามไอ้สามร้อยข้างไอ้สามร้อยข้าง
ผมโดนยิงผมโดนยิง
ไอ้สามร้อยข้างว่ะตี
โอ้สามร้อย
โดนเข้า
สามร้อยข้าง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจุบอย่าเพิ่งจุบ
ช่วยไปไหนก่อน
มันต้องวัดว่ะ
เอ้ยไปทำอะไรใส่เขาเนี่ยโอ้
โอ้โห
โอ้ไปทำอะไรใส่เขาเนี่ยโอ้
โอ้ยยิงมันยิง
<laughs> พี่ตายแล้ว <laughs> พี่ตายก่อนนะ
AssMax ลงไปนอนแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้สามร้อยข้าง
เฮ้ยสามร้อย
เฮ้ยข้างว่ะข้างว่ะโอ้พี่สักเสือเพ่นนะเนี่ย
โอ้ว่ะว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ลุกขึ้นมาพังอาจ
อะไร โอ้ พี่ตี
อู้อะไรกัน
แอนมาขี้กาครับ
โอ้ไอไอแอดแม็กแอดแม็ก
เต็ม อะไรครับอะไร
ปาล์มรับผมเข้าแก๊งหน่อยครับ
ไหนคนไหน
อุ้ยอุ้ย
คนไหนจะเข้า
ไหนวะ
คนไหนจะเข้าแก๊ง
แก๊งอะไรอ่ะแก๊งอะไรเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นายข้างไอ้นายข้าง
เฮ้ยมันข้างว่ะ
ไอ้นายมันข้างอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามร้อยมันยิงพี่
ตีตีชุบหน่อยพี่ตีพี่ตีพี่ตี
ไอ้สามร้อยยิงพี่ไอ้สามร้อยยิงพี่
อู้สามร้อยมันข้างว่ะ
<laughs> มันข้างไอ้สองคนนี้
ข้างไอ้ไหนทั้งสองคนเลย
ไหนไหนใครจะเข้าแก๊งไอ้ไอ้คนนี้เหรอ
คนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกแก๊งเลย อู้ขาวคอ เป็นไรไม่รู้เจ็บคอ
อู้
ได้เวลาฮีโร่
เข้าคอ โอ้ยสามร้อย
ไปเล่นจอดีมไหมเล่นจอดีมปะ
เล่น